ผมจะมาสอนเล่นลูบิกให้ได้สีหนึ่งนะสีขาว เดี๋ยวลองเอาสีขาวออกไปก่อนนะ เมื่อก่อนผมทำหกสีได้ฮะ แต่มันต้องใช้สูตร อันนี้ลองไม่ลองไม่ต้องใช้สูตรก็ทำให้ให้ได้สีขาว
ใส่เด็กยางหอมไว้หาเอ้ย
สีนะฮะ เริ่มครับ
ยางหอมไม่ได้ซื้อไม่ได้ไป เหรียญเหรียญก็มีแล้วแหละวางเนี่ย เหรียญก็ได้นี่ก็ได้ ต้องหนากันนะผมเอาอีอีต้องใส่ใส่นี่ฮะด้านข้างบน
เสร็จแล้วครับ
นี่นั่นนั่น
ได้สีขาวหน้านะฮะ เตรียมสีขาวครับ